ฮะ complete egg แล้วก็ earn 250 point what ฮิว เตรียมตัวพบกับอัปเดตของ Pet Simulator X นะครับ ซึ่งก็ได้ข่าวมาว่าน่าจะมี Hype Gift แบบใหม่เนาะ ซึ่งก็จะเป็นยังไง ไป ก็ เท่าที่รู้นะ ก็คือมันจะเป็นแบบ Hype Gift ที่เป็นสีฟ้าๆนะครับ เป็น Hype Gift ใหม่เลย ซึ่งก็ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะถึงเวลาแล้วนะครับ ซึ่งก็ วันนี้เนี่ยผมเปิดอันนี้ฟาร์มไว้น่าจะเกือบทั้งวันอยู่นะ แบบนานมากครับ น่าจะแบบเกิน10ชั่วโมงอะเปิดค้างไว้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง ซึ่งก็โอเคเหลืออีกครึ่งชั่วโมงพอดีครับ ก็จะได้ Hype Gift ด้วย แต่ Hype Gift ยังไม่ได้เปลี่ยนรูปนะ งั้นก็เดี๋ยวเรามา redeem อะไรพวกนี้ก่อน แล้วก็ rank เรา เพชร Overlord 99% แล้ว เดี๋ยวอีกนิดเดียว เราฟาร์มไปอีกนิดเดียว เดี๋ยวเราก็ได้ขึ้นเป็น rank ใหม่แล้ว คือ หีบอันใหญ่นี้ก็คือ มีประโยชน์มากครับ แม้ว่าอัปเดตนี้จะหายไปแล้วก็จริง แต่ก็เราก็ยังสามารถที่จะ เราก็ยังสามารถที่จะเอาจากหีบสมบัติอันอื่นได้นะครับ อย่างเช่นแบบใน Dog World Kawaii World อะไรอย่างเงี้ย ที่พลังมันแบบหลาย SX อยู่ ยิ่ง Dog World คือพลังเยอะ เยอะกว่าเรา เยอะกว่านี้เยอะมากเลยนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ที่เห็นนั่นก็คือ Hype Gift อันใหม่นะครับ ซึ่งก็กลับมาเรื่องพลังก็คือพลังเนี่ย มันน่าจะเยอะแบบว่า คือมันน่าจะฟาร์มแบบ คืนนึงอ่ะ ก็อาจจะยังพังไม่หมดเลยก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่ก็ แต่ว่าเรายังไม่ได้ฟาร์มลองเปิดใน hardcore เลย แต่ถ้าให้เดานะ คือผมว่าเราก็น่าจะได้ขยะ <laughs> น่าจะได้พวกขยะ <laughs> ได้ขยะมาใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค กลับไปที่ normal mode ไป Dark Matter ดูดีกว่าไหม ดูซิว่า Dark Matter ของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ไม่เป็นไร เรามาเช็คก่อนนะ ดูซิเราจะได้อะไรไหม ผมขอปิดหน้าจอไว้ก่อน ไม่เอาดีกว่า 3 2 1 no pet แสดงว่าไม่ได้อะไรเลย อุตส่าห์ยอมเปิดคอมค้างคืนไว้ แล้วก็คือ ไม่ได้ rainbow ได้แต่ golden shiny ก็ไม่มี นี่ golden เพียบ ธรรมดายิ่งเข้าไป โอ้โห แล้วไอ้นี่ติดมาได้ไงเนี่ย เอาไป เอาไป ชอบเนี่ยมันชอบมีอะไรพวกเนี้ยติดมาด้วย มาติดมาทำไมโธ่ เปิดมา10กว่าชั่วโมงไม่ได้เลย แล้วทำไมคนอื่นคือได้แบบ แป๊บเดียวก็ได้แล้ว เอามาให้หมด เพราะอันนี้มันมีโอกาสได้คิวอยู่ครับ แม้ว่ามันจะยากมากๆ แต่ว่ามีเพื่อนผมคนนึงเคยได้นะ ได้เป็นคิวน่าจะ huge peacock มั้ง แต่ว่ามันก็แล้วแต่ครั้งนะว่าบางครั้งเราจะได้แบบคิ้วอะไร มันน่าจะไม่เหมือนกัน แต่ก็คงได้คิ้วแบบตัวที่แบบราคาแบบ อย่างเช่น huge cupcake huge peacock อะไรอย่างงี้ แต่อันนี้เราก็เกลือ ขึ้นชื่อเรื่องความเค็มต้องคุณเพสตัน โอเคมา golden go ให้หมดเลย เอาจริงนะคือผมมีโทเค็นอันนี้เป็นพันแล้ว ไม่ได้ทำไม่ได้ไปคีบเลย คือมันก็เนาะ กว่าจะคีบได้อันนึงก็ยากแล้วก็ ต้องลุ้นมาอีกว่าเราจะคีบได้หรือเปล่า แล้วก็ยิ่งคุณเพสตันขึ้นชื่อเรื่องความเค็ม อยู่แล้ว ฉันก็คงจะไม่ได้อะไร แหละ ผมว่านะ อัปเดตหน้าเนี่ย ไม่ Summer Event อะหายแน่นอน แต่ว่า Claw Machine จะหายหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมว่าอาจจะหายก็ได้นะ แต่ถ้าไม่หายก็ดี แต่ก็ rank Pet Overlord ของเราเนี่ย rank นี้เราอยู่ได้ประมาณค่อนข้างที่จะนานแล้วหลายเดือน น่าจะ Summer Event มันมี3 part 2สัปดาห์ อัปเดต part หนึ่งก็น่าจะประมาณ3เดือนได้แล้วนะครับ เอ้ย ไม่ใช่3เดือน6สัปดาห์ 6สัปดาห์แล้วประมาณนั้น ซึ่งก็6สัปดาห์แล้วก็เนี่ยล่าสุดที่เราได้ rank Pet Overlord ก็น่าจะ6สัปดาห์แล้วใช่ไหม ใช่ มา Dark Matter กันต่อ โห4วันหมดเลย4วันหมดเลย โอเค rainbow เราเอา shiny ใส่เข้าไปก่อน3วันครับ แล้วก็มีอะไรอีก ไม่รู้นะว่าอัปเดตนี้จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ โอเค5ชั่วโมงเราแบ่ง4 3ก็ได้12ชั่วโมง โหนานไหม30นาที ผมว่าสัก12ชั่วโมงเนี่ยแหละ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเอาก็ได้ ตอนนี้ก็ประมาณ5ทุ่มก็ประมาณ11โมงนะครับ เกือบ5ทุ่มนี่ อันนี้ก็อีก24ชั่วโมง โอเค ผมไม่รู้นะว่าทำไมบางครั้งอยู่ดีๆผมเข้ามาก็ได้ Tiki Egg เลย น่าจะแบบถ้าเกิดว่าเราเข้ามาตอนประมาณแบบช่วงเที่ยงๆอะไรอย่างนี้เราก็น่าจะได้เลยนะ ใช่ แต่เขาไม่ได้บอกเลยนะ น่าจะแบบประมาณช่วงเที่ยงๆอะไรอย่างนี้ ถึงแบบเที่ยง59อะไรอย่างนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละ เนาะ Seller Egg เรามีเป็นแผงเลย เยอะมาก ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Seller Egg เนี่ย ถ้าเกิดว่าราคามันไม่ลงสักที อาจจะขายนิดเดียวแล้วที่เหลือก็เราก็อาจจะขายเราก็อาจจะเปิดเองนะเพราะมันลุ้นคิวด้วย แต่ก็ได้นิดเดียวอะโอกาสได้คิว แต่ก็ โอ้ มีเพื่อนมาช่วยอยู่มาโอ้โห2,000 เพื่อนเขาถามอะไรเนี่ย เขียนอะไรอยู่ อันนี้ยิ่งเข้าไปเลย <laughs> ยิ่งเข้าไปใหญ่เลย 50,000 SX ระหว่างที่เขาเปิดแล้วก็ควรที่จะ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจหรอก ได้ทีนึงก็หลาย billion อยู่ แต่ก็1 billion โอ้โห เปิดมาได้ mythical เลย 72 7.2 billion โอเค แล้วก็ตัวกากไปเลย โอเค ตอนนี้ ข่าวใหญ่มาก 100%แล้ว เราจะไม่เปิด เพราะว่าเปิดไปก็อาจจะไม่ได้ด้วย แล้วก็เราก็ผมก็กะจะแบบพออีเวนต์หมดถ้าไม่มีคิวให้สุ่มฟรีแบบอีเวนต์อื่นๆแล้วที่แบบเป็นอีเวนต์เลยที่แบบ ไม่มี ที่แบบไม่มีเวลาจำกัดอะไรเอ้ยที่มีเวลาจำกัดอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่านะ ผมจะไปเปิดตู้แบบตามเลย Cat World ก่อน Cat World ที่มีแล้วก็ตามด้วยคาวาอิแล้วค่อยตามด้วย Dog World นะครับ เพราะว่าโซนที่แบบโซนก่อนมันจะมีโอกาสที่จะหมด ที่จะแบบเอาฮิวออกสูงกว่านะครับ แต่ก็ 100%แหละ จะไม่มีเวลาให้แบบกับอัปเดตเลย อึดใจเดียว นิดเดียวเท่านั้นจะได้แล้ว ใกล้แล้ว มันไม่ได้สักที ฉะนั้นเราก็มาเปิดรอเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขีดมาสุดแล้ว สุดนี่แล้ว ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น เป็นอัปเดตที่ผมว่าน่าจะคลิปนานมากๆเลยนะครับ เพราะว่าขนาดยังไม่ได้อัปเดตอะปาไป6นาทีและคลิปนี้ 7 นาทีแล้วด้วย แล้วก็รวมอัปเดตอีกน่าจะบวกอีกไปอีก10กว่านาที เฮ้ยฮอทดอกอ๋อ ตกใจหมดนึกว่าฮอทดอกที่เป็นแบบ exclusive เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นิดเดียวเท่านั้น ได้ยังเนี่ยโอ้ช้าจัง ฮ่าคงต้องรออีกหนึ่ง จนถึงให้อันนี้ให้มันสุดเป็นสูบหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย อึดใจเดียวจะพ้นแล้วก็แรงเพชร Overlord นี้เนี่ย ทำไมมันไม่ให้ผ่านสักที โธ่ นิดเดียว โอ้ โอ้ แค่นี้ก็ผ่านไปแบบเกือบ10นาทีอยู่แล้ว ยังไม่ได้สักทีไรเนี่ย เฮ้ย จนตอนนี้เหลืออีกแค่15นาทีก่อนอัปเดต เฮ้ย Golden Hot <gasps> Oh my god Golden Hot Dog เราจะไม่โฟกัสที่ Golden Hot Dog ก่อน ตอนนี้เราต้องโฟกัสตรงนี้ แต่ว่ามันไม่ได้อะโธ่ เฮ้ย ขึ้นแล้ว Creator of Pet โอเค แรงเราขึ้นแล้ว อยากรู้ว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่ ถึงมันจะเป็น 1%ซึ่ง rank นี้เนี่ยกว่าจะได้มาคือตอนนี้เหลืออีก 10 นาทีก็จะอัปเดตแล้ว โอเค ตอนนี้เราได้ Hype Gift แล้วครับ Hype Gift อันใหม่ ซึ่งก็ตอนนี้ผมเข้าอีก Account หนึ่งด้วย ฉะนั้นผมก็ได้ Hype Gift 2 อัน ฉะนั้นเดี๋ยวผมขอ trade หน่อยละกันนะ นี่มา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  เอามา เดี๋ยวเราเอา ฮะ มันยังเป็น Hype Gift อันเดิมเหรอ อะไรเนี่ย ทำไมในภาพมันถึงเป็น Hype Gift อันใหม่อ่ะ มา confirm confirm ในภาพมันเป็น Hype Gift อันใหม่นะ What คือเราเข้าใจผิดหมดเลยใช่ไหม ว่า มันจะเป็นอันใหม่ แต่มันยังเป็นอันเดิม ใช่ไหมเนี่ยสองอันเลย แล้วราคาก็ 1.87 billion โอเค Scavenger Hunt มันน่าจะเริ่มแค่ 15 นาทีหลังนะครับ ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้อง มันน่าจะใกล้อัปเดตแล้วแหละ เฮ้ย มันก็จบแล้วนี่ เลยเวลามาแล้วด้วย ตอนนี้5 ทุ่ม 1 นาทีแล้ว ยังไม่เห็นได้เลย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเหรอ ฮะ เฮ้ย เปลี่ยนชื่อจาก Pet Simulator X เป็น Yeet a Pet ฮะ แล้วอัปเดตมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม มันเปลี่ยนแค่หน้าปก แต่อย่างอื่นไม่เปลี่ยน หรือว่ามันยังไม่ได้อัปเดต มันอัปเดตแค่หน้าจอหรือเปล่า เออ เฮ้ย มาแล้วต้องเข้าเซิร์ฟใหม่เลย เฮ้ย Anniversary เหรอ Throw Pet Yeet World Yeet Pet Yeet Egg Yeet Contest Yeet Upgrade Yeet Gold Yeet Coin Yeet Off Anniversary Pet Anniversary Gift Anniversary Event Cosmic Exclusive Egg โห Exclusive Egg อันใหม่ ฮ่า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 ทำไมเราถึงมีไอ้32,000อันนี้อ่ะ อันนี้คืออะไร ทำไมเราถึงมี 32,000 Robux ทำไมถึงมี เราใช้100,000 Robux แล้วเหรอ ยังเติมไปไม่ถึง100,000เลย โอเค ไม่รู้ว่าเราจะใช้ โอ้โห ว้าว Yeet a Pet ไปไหน เฮ้ย โคตรเท่เลย โอ้ Yeet World โอเค มามามาปลดล็อก นี่คืออะไรยู โอ้ เดี๋ยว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 คุ้นคุ้นไหม ดูคุ้นคุ้นแฮะ เราได้สัตว์เลี้ยงใหม่เหรอ ตัวอะไรโอ้ตัวกากากไรประโยชน์ เฮ้ย back to spawn มีอัปเกรดด้วย ต้องใช้เหรียญอันใช้เหรียญอันนี้ ไม่รู้เอามาจากไหนเหมือนกัน โอเค ต้องเป็นอัปเดตที่เราต้องถ่ายนานแน่ น่าจะเกิน 20 นาที 50 ล้าน อันนี้เท่าไหร่ เป็นแสน อ๋อ ต้องใช้เหรียญอันนี้ปลดล็อก เป็นเหรียญอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราจะต้องลองดูอันนี้ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ เราไปยังไงอะมันไปยังไงอะไม่รู้เหมือนกัน ไปยังไงเนี่ย ฮะ เฮ้ย เหรียญพวกนี้เราต้องเก็บจากทางนี้เองเหรอเนี่ย อ๋อ โอเค โอ้ my god เราต้องกดปุ่มนี้เหรอ เฮ้ย ไกลมากเลย เบสคือ 127 ล้าน เราเพิ่งได้1 ล้าน แล้วเราก็มาลงตรงไหนเนี่ย โอ้โห ทำไมมันไกลอย่างนี้ ไปอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ไปอีกไกลมากครับ ต้องรออีกนานไหมเนี่ย อุ้ย โอ้โห ครั้งเดียวได้57 ล้าน What เฮ้ยแสดงว่าเหรียญพวกนี้ more strength from orb yeast of reach อะไรคือ yeast of อ๋อ อันนี้เหรอ อ๋อ อันนี้มาเก็บรวมกันเหมือนกัน better price higher yeast egg luck อ่ะ อัปเกรดอันนี้ละกัน แล้วก็ critical yeast chance คืออะไรอ่ะ เอามาให้หมด เอามาให้หมด อ่ะ หวังว่าตัวนี้จะมีฮิวโอ้โห มีจริงๆ มา อันนี้ปลดล็อกแล้ว เราลองเปิดตรงนี้ดูหน่อยละกัน auto ดีๆต้องอยู่นะ โอเค ไป โอ้มี epic มี rare โอ้โห แล้วตัว rare เราก็ได้มาแล้ว 2%นี่นะ มันมี1 ล้านเลยเหรอตรงเนี้ย1 ล้าน coin หรือเปล่าเออไม่ใช่หรอก ผมว่าไม่ใช่ เราควรที่จะไปอีกสักรอบ tap to throw อ๋อ เราแค่กดตรงนั้นก็โดน ก็ได้แหละ แสดงว่านี้เขาไม่ให้ AFK แน่เลย ว่าแล้วหนึ่ง lap อ่ะฮะ กี่ lap อ้าว <laughs> ได้เท่าไหร่เนี่ย50 ล้านโธ่อะไรเนี่ย Round over starting ใหม่อ๋อ คือยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจ คือมันต้องแข่งกันอะไรงี้เหรอ โอ้โห10 billion <sighs> มันต้องมีแบบทำให้ได้ไข่เยอะ เอ้ยทำให้ได้เหรียญเยอะขึ้นดี มันต้องมี เอิมอันไหนอะเราลองอัปเกรดทุกอันไปก่อนเลยแล้วกัน เลยอันนึง เฮ้ย ตรงนี้ เดี๋ยวอะไรคือยีดอเพชรลาว เป็นรอบเหรอ อ๋อ ดูว่าใครจะได้สูงสุดอะไรงี้ใช่ไหม ไม่รู้ base คือ127 ล้านคืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่เข้าใจ เฮ้ย จะได้สอง lap <gasps> สอง lap แล้วอ่ะฮะ โอเค ยังไปอีก เอือ new record หรือเปล่าเนี่ย โอ้ new record โอ้โห ได้เงินเยอะมาก Scavenger Hunt จะมาแล้ว แล้วก็ลาวอันนี้ก็จบแล้วเรียบร้อยมา เรามาเก็บพวก orb อะไรพวกนี้ก่อนแล้วกัน ใช่ไหมเขาเรียกว่า orb ใช่ไหม น่าจะใช่ มันอัปเกรดอะไรได้บ้าง อยากให้มันแบบอัปเกรดได้แบบ more orb อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่า orb storm คืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นแบบ orb แบบเยอะๆเลยเหรอ มาลองเปิดดู <sighs> rare หมดเลย มา scavenger hunt ไป ดูกัน โอเค อันแรก อันแรกมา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 โอ้ก็ยังเป็นอันเดิมอยู่เนาะ เออโหยาวมาถึงนี่เลย กลายเป็นว่าพออัปเดตมาแล้วเนี่ย ผลไม้หาง่ายขึ้นเลย น่าจะเป็นเพราะว่าอัปเดตที่แล้วมันมี quest ที่มันต้องทำกับผลไม้ มันก็เลยหายากมากเลยครับ เฮ้ย มาซ่อนอยู่ตรงนี้เลย โอเค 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 ฮิว โอกาสที่มันจะได้ฮิวคือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือสุดท้ายแล้วฮ่าเจออันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายมันแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ Huge two free hype โอ้ Safari Dog two free hype gift for computing scavenger hunt โอเค อันนี้คือ mythical ที่เราได้มาเหรอเนี่ย กูได้ mythical 3ตัวกาก แล้วก็ เฮ้ย Hype Gift 2ตัว 2 ตัว กลับมาที่เดิมก่อน คลิปนี้ต้องยาว โอ้โห เพื่อน เพื่อนเติม Robux แล้วเนี่ย ฮิวสักตัวหนึ่งไหมโอ้โห เพื่อน ทำไมเพื่อนเค็มจัง ไม่ได้เค็มหรอก เป็นเค็มที่คุณเพสตันนี่แหละ ลืม พูดถึงก็ลืมเลย เอามา3ใบก็ได้ เปิด1ขาย1เอ๊ะ หรือว่า2ใบดี เปิด1แล้วก็เก็บไว้อีก1เฮ้ยผมว่าตอนนี้เราอยู่ช่วงขาดแคลน เอามาเลย3ใบ เอามา เฮ้ยแต่เขาควรที่จะลดสักหน่อยนะ เอาจริง ตรวจสอบนี้มีอะไรใหม่ไหม ตรงนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีของใหม่เลย มีแต่ของเดิม แล้วก็ของกากเหมือนเดิม <laughs> มา3ใบนี้ไม่รู้ราคา แต่รู้แค่ว่าเราจะไปเก็บก่อน1ใบ มาเก็บไปก่อน1ใบ เรามี Exclusive X น่าจะหลายรุ่นมากๆ ฉะนั้น ฮะ Complete X แล้วก็ earn 250 point วัด ฮิว โอ้ Rainbow ฮิว โอ้ my god โอ้ my god แชทต้อง โอ้ my god เพื่อน เราได้ฮิวเฉย ทำไมเพื่อนไม่ได้เลยเลยอะ โอ้ my god Rainbow ฮิว ราคาเท่าไหร่เนี่ย คือไม่คิดว่าตัวเองจะได้นะ คือคิดว่าแค่เปิดแบบเพื่อสะสมใน index เท่านั้นนะ เพื่อนต้องได้ อ้าว เพื่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god ผมว่าน่าจะได้เป็นหลาย trillion แน่เลยท่านรอง โอ้โห คือ จากที่ทำเมื่อกี้คือแค่จะเปิดเพื่อ เอาตัวปกติ แต่ อยู่ดีๆเราก็บอกว่าขอหิวหิวหิว มันขยาย มันขยาย มันขยายเลย น่าจะบอกเป็นไททานิกเนาะ <laughs> เผื่อจะได้ Pet Simulator X 2 2 year anniversary แต่พอไปเอ้ย2 ปีแล้วเหรอ อีก 30 กว่าวัน30 กว่านาที โอเค รอก็ได้ เฮ้ย ธรรมดาก็ถือว่าดีใจมากแล้วนะ แต่เนี่ย Rainbow Huge พูดไม่ออก กะจะเอาตัวเล็กนะ ความจริงตัวเล็กแล้วก็ไปหาได้แล้วกัน เอาจริงผมว่านะ ตัวนี้ คือ เราเอาไปขายดีกว่า น่าจะได้สัก 20-30 billion หรือ 40 ลองตั้งดู ก็ <laughs> จริงตอนนี้คือยังพูดไม่ออกเลย เฮ้ย อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม หรือว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง โอ้โห ค่าแล้วคือขึ้นแน่นอนอ่ะ นี่ไง เอ้า ทำไมเป็น57อันนี้คงไม่นับ มา ขายเท่าไหร่ดี โอ้โห จะร้องไห้แล้วอะ ตอนแรกคิดว่าทำแล้วมันจะไร้ประโยชน์มากๆนะ แต่ที่ไหนได้ คือ ได้หิวเลย แสดงว่าเราจะต้องทำอย่างนี้ตลอด คือภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ย ผมก็น่าจะได้เติม Robux อีกครั้งหนึ่งนะ น่าจะได้ประมาณ1,000กว่า Robux เนาะ ผมเติมเป็นเว็บเอามันน่าจะได้เยอะกว่า แล้วก็ ผมว่าอีกครั้งหนึ่งที่เขาจะอัปเดตก็น่าจะประมาณ ก็นั่นแหละกลางเดือนหน้า ฉะนั้น ความจริงผมก็อยากเติมอีกสักอันนึงแพ็คสักแบบ สักอันนึงนะ สักแบบ300 อันที่เป็นแบบ300โล400 Robux อันเดียวอะ่ะ ก็อยากเอาอันนั้นนะ แต่ก็คือ Robux ตอนนี้เราเหลือแค่600กว่าเท่านั้น ฉะนั้นก็ผมว่ามันอาจจะไม่พอนะ Robux เนี่ย ผมว่าเราคือตัวแรกที่ได้ huge rainbow ตัวนี้ คนแรกอาจจะคนแรกที่ได้ฮิวในแพ็คใหม่เลย หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนแรกที่ได้ huge rainbow นี้เลยก็ได้นะ คือ <laughs> เหมือนว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ เราจะได้ไกลขึ้นนะครับเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยผมได้ไกลขึ้นเยอะมากๆเลย อันนี้คือ base คือ135 million อันนี้ แต่อันนี้มันคือ130 13.8 million strength หรอ คืออะไรก็ไม่รู้ อ๋อ มันน่าจะเกี่ยวกับอัปเดตครับ อัปเกรดของเรา ใช่ การอัปเกรดของเราอะน่าจะมีผล เดี๋ยวนะ ผมว่ามันไม่ได้โยนตัวเราไป มันโยนสัตว์เลี้ยงเราไปครับ ใช่ มันโยนสัตว์เลี้ยงเราไป อย่างอันนี้ผมไม่รู้ผมโยนตัวไหนไป น่าจะโยนเป็นตัวเนี่ย ไอตัวที่มันเป็น diamond ตัวนี้ไป ใช่ใช่ ฉะนั้นมันน่าจะอยู่ที่ตัวที่เราโยนไปมากกว่า นี่ไง เราโยนตัวนี้ไป ถูกต้อง โอ้นี่ record ซะด้วย อันนี้ 9.85 million อันนี้ 13.8 อะ งั้นเราก็ต้อง equip เป็นตัวนี้ ใช่ไหม เอ๊ะ อ๋อ ถ้าเรายิ่ง equip เยอะ มันจะพลังยิ่งเยอะ แล้วแต่ว่าถ้าเรายิ่ง equip เยอะ มันจะสุ่มตัวว่าเราจะได้ตัวไหนไป อย่างอันนี้เป็น hot dog หรือเปล่า เอ๊ะ หรือใช่ ใช่ไหม ตัวนี้เป็นอะไร ชื่อมิเชล เป็นตัว อ๋อ ตัวนี้ อ่ะฮะ สักตัวหนึ่งในนี้ หรือเปล่า อ๋อ น่าจะไม่นับนี่ตัวนี้ 8 ล้าน โอเค น่าจะอยู่ที่ตัวของเราครับ ว่าตัวที่เราได้คือเท่า คือยังไง ขนาดไหน อ๋อ ถ้าเราถึงเราจะได้ 5 คูณ of spawn rate อ๋อ โอเค ตัวเดิมอีกแล้ว <laughs> ยิ่ง strength เยอะน่าจะยิ่งไปได้ไกลนะครับ แต่ก็อยู่ที่อัปเกรดของเราด้วยแหละ เฮ้ย มันมีเพื่อนไปได้แบบ 3 lap 4 lap เลยเหรอเนี่ย น่าจะเป็นตัวฮิวจ้ะถ้าได้ฮิวได้ไททานิกเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสได้เยอะมาก <gasps> ส่งเจ้า Pineapple Cat ไป โอ้โห เฮ้ย คนนี้ 5 lap แล้วเหรอเนี่ย เพื่อนเกินไปปะ เยอะมาก เจ้าฮิวตัวนี้เท่าไหร่ 13.8 million เอง โอ้โห ได้แค่2ครั้ง แสดงว่าของเพื่อนอาจจะเป็นไททานิกเลยก็ได้นะ แสดงว่า base ของเราน่าจะเป็นของทั้งหมดตัวทุกตัวที่เรา equip รวมกันแน่เลยอะ แล้วมันก็เหมือนมีอันที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย 10,000แล้ว Of Storm Ending Of Storm คือน่าจะ higher เนี่ยมันจะมีอะไรนะ มันมีอันนึงอะที่ critical yeet chance น่าจะทำให้เราแบบไปได้เร็วขึ้น อันนี้5คูณ off เราจะต้องรีบทำก่อนที่เวลามันจะหมดนะครับ อีกแค่ 2 นาที ฉะนั้นเวลานี้แหละ <laughs> เก็บเลย เขาบอกว่า yeet pet have more throwing strength เหรอ ไหนไหนไหนขอลองดูซิ มา golden เลยแล้วกันฮึฟโอเคได้ epic มาแล้วตัวหนึ่ง ถึงล้านไหม ไหน โห ตัวกากสุดแน่เลย 2.7 million นิดเดียวเองหา Traveling Merchant มาแล้วโอเคสู้วันนี้ยังไม่ได้เลย เออ หรือว่าตัวพวกนี้น่าจะสู้ได้นะ โอเค งั้นก็วันนี้คงไม่เล่นจนไปถึงไอ้ free gift หรอกนะ หรืออาจจะถึงก็ได้ แต่ก็คงไม่ถึงไอ้ anniversary อะไรสักอีเวนต์อะไรสักอย่างอันนั้น เดี๋ยวถ้าจะถึงค่อยมาถ่ายคลิปอีกทีแล้วกันนะครับ งั้นก็วันนี้ไปแล้ว
墙上写着秦香莲的三十。